สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีตอนเช้าอยู่จ้ะพี่น้อง
กินข้าวเช้านำกันพี่น้อง
กินข้าวเตรียมไปอันนั้นพี่น้อง กินข้าวเช้าเตรียมไปดง <laughs> มื้อนี้กะสิออกไปสวนพี่น้อง สวนอยู่ดง พุ้นแหละ สิพากันไปปูกมันแม่นบ่
ไปปูกมันพี่น้อง ว่าเช้านี้พ่อไปซื้อเอาแนวมันแหละ
แม่น
พอดีรถไถหนึ่งหั้นเด้ ซื้อ
เท่าใดก็ 300,000 เนาะ
300,000
หมดนะพอดี 300,000
ไปซื้อเอาอยู่บ้านอันนาทราย จักสิพอบ่พอแหละ ซื้อเบิ่งก่อน 300,000 สิพากันไปขุดเอาได้พี่น้องมื้อนี้
ตอนนี้ก็พากันกินข้าวเช้าพี่น้อง กินแล้ว แล้วก็สิพากันเตรียมไปเลยพี่น้อง ส่วนน้องคอนกับอีแม่ก็สิพากันขี่รถจักร ให้พ่อขี่รถไถ เพราะว่ายังสิแวะซื้อของกินอยู่ตลาด <laughs> กินข้าวกับจามพี่น้อง จามเหลือมื้อวานนี้ <laughs> เอามาอุ่นกินใหม่ แล้วก็มีแกงหน่อไม้ ส้มผัก แล้วก็
ส้มผัก
ลวกผักพี่น้อง มีแจ่ว
พ่ออิ่มแล้ว พ่อไปแล้ว
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวเช้านำกัน ตอนนี้พ่อเพิ่นก็สิไปแล้ว ถ้าอีแม่กับน้องคอนก็ถ้าไปตามหลัง นี่ก็มาฮอดอันสวนอันนี้เฮาเลยเด้อพี่น้อง บ่อนเฮาถางนี่แหละ <laughs> มาซอยพี่น้อง มามื้อนี้ก็มีแต่สามสี่คนเนี่ยพี่น้องนี่เด้อ
เขี่ยสิใส่ เขี่ยนี่ใส่แล้วก็โตขี้เหงื่อนิดหน่อยใส่ไหมมันก็เต่ากัน
ซื้อกาแฟนมมากินแล้วก็เอาข้าวมากินอยู่พี้ละพี่น้อง กินข้าวอยู่ป่ามื้อนี้
ตั้งไข่ใส่หน่อยก็ไม่หมด มันบ่บ้อง
นี่ไฮ่ปลูกมันพี่น้องเอ้ย
สิปลูกมื้อนี้เลยใช่บ่แม่
สิปลูกมื้อนี้แหละ เอามาแล้วก็ขุดปลูกนำ ฮื้อไปนำ ดินอยู่ในสวนและใกล้แคมไฮ่แคมนานี่แหละพี่น้อง
บ่ได้กว้างปานใด ผักนี่แม่นของเฮา ส่วนผักนั้นแม่นของเขาพี่น้อง
เมี้ยนสลามแล้ว แล้วก็สิพากันขุดปลูกได้ เอาเสียมกับจกขุดเอาเลย บ่ได้ลุกบ่ได้ไป
ส่วนอันนี้ก็เป็นมันพี่น้อง มันที่เราเอามาแหละ แล้วเราก็ตัดประมาณเจ็ดนี่แหละ เจ็ดนี่
นี่หันเอามา 20 มัดมื้อนี้
มาตัดเฮ็ดอยู่พี้เลยบ่
ตัดเฮ็ดมื้อนี้แหละ กันบ่อันนั้นเฮาก็เอาไว้
ฮะ ตัดก็คืบหนึ่งคืบหนึ่งเลยพี่น้อง
ตัดคืบหนึ่งคืบหนึ่งแล้วก็
ตัดไว้มันถืกตามัน
จักสิปลูกได้
มันสิโป่งบ่อนนี่แหละ
ยังบ่แล้วเนาะ
ตัวในกระสอบหากะแม่นตัวเฮาตัดอยู่เฮือนมื้อเช้านี่
20 มัด มัดละ 15 พัน 30 ปลายกว่าบาทเนาะ
มื้อนี้สิได้อยู่บ่นี่ เออ ไปกองอยู่บ่อนเดียวพี่น้อง จูดอยู่บ่อนนะ
ไม่จะบ่มุงนี่ค่ะ
ไม้ใหญ่ยังบ่เฮ็ดฐานบ่แม่ ต้นไม้ก็มีต้นสูงๆ งามพี่น้อง ของเขาแล้วหมดแล้ว ยังแต่เอาตัวใหญ่เนี่ยออก งามแล้วของเขา ทางนี้ยังมันหื้อยังซ้ำ
มื้ออื่นก็ได้
มันแห้งเต็กเลย
ไม้กระปุกลงเลย
แห้งเต็กแห้งลดเนาะ เคิกเลย มันบ่บาง มันบ่มีไม้หมอนนี่ มีแต่ไม้ใหญ่ ไม้น้อยบ่ไม้
อะลำบ่นี่ฮะ
เออ
เอาปลูกเลยติเฮ้ย
ยัง ยัง พูนมันปลูกเลย
เด้ในคุหั่นเด้
เราเทิงเจ้าแห้ง
เราเทิงพี่กระตา เต่งกระตา
ปลูกเด้อพี่น้องเด้อผู้ ขุดเด้อพี่น้อง เอาเสียมขุดเอา <laughs> ผู้เอาเสียม ผู้เอาจกก็มี ขุดไปนำ ปลูกไปนำ ฮื้อไปนำ โอ้ อาปลูกเลย
ปลูกมัน
ปลูกมัน อาเพิ่นก็มาปลูกนำเด้อพุ่น มาปลูกซอยเลยพี่น้องเอ้ย พากันเฮ็ดไปคนละไม้คนละมือเนาะ น้องคอนได้จักขุมแล้ว สองขุมแล้วบ่ เฮ็ดซื่อๆ ไปเด้อลูก
เออ เฮาเฮ็ดซื่อ เฮาก็
ได้ส่ำใดก็ได้เนาะ ฮื้อไปนำ เฮ็ดไปนำ แต่ว่ามื้อนี้แก่มาหลายโพด เต็มคันรถไถเลย ทั้งฮื้อสลาม ทั้งขุดปลูก เพื่อมาฮอดพี้ก็สวยเติบเนาะ
เฮ็ดเลิกแฮงบ่
จื่อเด้อ ใช่ เออ เอาลงลึก
ๆ ค่อยๆ เลยนางจะค่อยล่าต่อ บัดขุดมันแล้วมันยาก
โอ้ พ่อให้มีจักรติดมือเลยพ่อ
สบายดีพี่น้อง
<laughs> สบายดีพี่น้อง
หายใจมางาบมางาบ
หายใจมางาบมางาบมาเงยเลย
จะปลูกอะไรจะลือนะ มันแบบกระทันหันเลย
มื้อนี้ก็อากาศร้อนพี่น้องเอ้ย มื้อวานนี้ก็บ่ร้อนปานใดเนาะ มื้อนี้แดดกล้าเลยมื้อนี้ ก็ค่อยเฮ็ดไป เมื่อยแล้วก็พักผ่อนก่อน
ไม่สะสะคอกเดียววันนี้ บ่คือให้คอยอยู่คอยเฮ็ดเด้อ
แฮงคนเฒ่าเฮ็ดจักสิได้ส่ำใดแล้วพี่น้องเอ้ย หนุ่มก็มีแต่น้องคอนคนเดียวนี่แหละ คันบ่าวกั้งอยู่ก็ไคแน่ ยังว่ามีอันนั่นซอยไม้ซอยมือพอ บ่าวกั้งก็ไปแล้ว ยังแต่สามคนนี่แหละ บุกบืน อาก็มาซอยมื้อนี้ ลื้อหั้นแหละ เว้าบ่ลื้อบ่ได้ดอก ซอยกัน ปลูกฮอดไสก็ปลูกนั่นแล้ว ฮอดไสก็แล้วก็แล้ว บ่แล้วเบิดก็อย่า ผู้น้องคอนเฮ็ดแหละ ป้าโต ขลาดขึ้นแซ่อันเดียววะ
อันเดียว
อันเดียวติบัง
อันเดียวแล้ว
เออ แต่ว่าจะใส่สองอันบ่แม่นเนาะ
พี่ปลูกเขาบ่พี่ก็
โอ้ พอดีเต็มรถไถมาพี่น้อง ทั้งน้ำกินทั้งหยังอึกกระทึกคึกโครม ส่วนภาคหมู่นั่นก็เป็นของไผอาลัมเนาะ เราก็แล้วได้แล้วหลายแล้วของเรานะ แคมไฮ่แคมนาไผมันพี่น้อง
กำลังพากันเฮ็ดเวียก อีแม่ก็เอาในหมากม่วงไปปูกอยู่หัวโพนพี่น้อง แดดฮ้อนแฮงมื้อนี้ ตอนนี้ก็ยังพากันเฮ็ดเวียกคือเก่าเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณ 4-5 โมงแหละ จักหน่อยก็สิพากันกลับ
อ้าวโธ่ เมื่อยหลายมื้อนี้
แดดฮ้อน
ทั้งถาง ทั้งขุดปลูกพร้อม โอ้ย
เฮ็ดพร้อมกันเลย ฮ้อน
อ้อ เบิ่งมันก็ยังหลาย อันนี้มื้ออื่นก็สิบ่เบิดอีกแล้ว
ถือมืออีกบ่แม่
ฮะ
สิเอามาอีกบ่
เบิดอันนี้ก่อนละ มันสิบ่ไหวแล้วนี่ อันนี้ก็พัน อันนี้เบิ่งมือโพงมาแล้วพุ
เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อ ฝากช่องน้องคอนแหน่เด้อพี่น้อง
ฝากช่องลูกสาวเด้อพี่น้องเด้อ ช่องน้องคอนสวรรค์ ขอมกขอบใจหลายๆ ที่มาติดตาม
ลาไปก่อนพี่น้อง สบายดี
สบายดี